สวัสดีครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจ กระผมนายธีรวัฒน์ ขันแข็ง ตำแหน่งครู โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร กระผมได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภท สร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 กลุ่มคัดเลือกที่ 3 จังหวัดสกลนคร ผลปรากฏว่าได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สกลนครกลุ่ม 3 จังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภท สร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรม ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ผลปรากฏว่า ได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 4 ถือเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุด ตั้งแต่บรรจุรับราชการมา กระผมและนักเรียนจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลที่สูงขึ้นในการแข่งขันอื่นๆ และจะนำผลงานนี้ไปพัฒนากับนักเรียนของกระผมด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ